อาณาจักรไม้ฮิโนกิแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ฮิโนกิแลนด์ตั้งอยู่ที่อำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เนรมิตพื้นที่กว่า 83 ไร่ เป็นเมืองจำลองแบบญี่ปุ่นขนาดแท้ โดดเด่นตั้งแต่ประตูทางเข้า ตกแต่งด้วยโคมแดงขนาดใหญ่ยักษ์แบบวัดอาซากุสะที่โตเกียว ค่าบัตรเข้าท่านละ 80 บาทนะคะ ด้านในสวยงามมากๆ บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆ มีร้านค้า ร้านจำหน่ายอาหาร เสาแดงโทริอิ สวยงามมากๆ ถ่ายรูปออกมาฟินสุดๆเลยค่ะทุกคน ด้านหน้าสวนสไตล์ญี่ปุ่นมีแปลงดอกไม้มาร์กาเร็ตเป็นฉากหน้า ถ่ายรูปออกมาเหมือนภาพวาด น้าอังรับรองว่าได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติและสถานที่สวยๆแห่งนี้แน่นอนค่ะ มีร้านค้าขายของน่ารักน่ารักให้เราด้วยนะ ซุ้มทางเดินสวยๆที่ประดับประดาด้วยโคมไฟแบบญี่ปุ่นมากมาย และที่สำคัญเขามีสตูดิโอ สามารถเนรมิตให้เราเป็นสาวญี่ปุ่นได้ด้วยนะคะ ด้วยค่าบริการท่านละ 250 บาท มีชุดหลากหลายสีให้เลือก เอาที่เราชอบใจเลยนะ ได้ออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ หากท่านใดมีแผนที่จะมาเที่ยวดอยอ่างขางหรืออำเภอฝาง ต้องมาแวะเก็บรูปแบบนี้ ที่ฮิโนกิแลนด์ให้ได้นะ